วันนี้เราจะร้องเพลงประโยคสามส่วนกันก่อนนะคะ กติกาของเรามีอยู่ว่าครูจะไม่ปิดไมค์นักเรียนนะคะให้นักเรียนปิดไมค์ตัวเองเมื่อครูสอน แล้วเวลาครูเรียกนักเรียนให้นักเรียนเปิดไมค์นะคะ นะคะจำนะอ่ะเพลงประโยคสามส่วนนักเรียนเคยร้องหรือยังตอนป.1 ไหนใครเคยร้องแล้วบ้างยกมือ ไหนใครเคยร้องแล้วบ้างยกมือ ไหนมีคนเคยร้อง ไหนมีใครเคยร้องอีกบ้างยกมือเร็ว เร็วยกมือให้ดูหน่อย ไม่เคยฟังจริงเหรอเพลงนี้เพลงแมวกินปลาน่ะ ไม่เคยฟังเหรอ เคยฟังไหมคะ ยังไม่เคยฟังมาอ่านพร้อมกันค่ะ3 4บรรทัดแรก ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลา ประโยคสามส่วน แมวกินปลา ประโยคสามส่วน เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนอ่านได้คล่องไหมคะ ตรงนี้ อ่านได้คล่องไหม อ่านได้คล่องนะ เดี๋ยวเรามาใส่จังหวะกันดีกว่านะ
ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ค่ะ
นะ เดี๋ยวครูจะใส่จังหวะนะ นักเรียนฟังหนึ่งรอบ เดี๋ยวร้องพร้อมกันเลยนะคะอ่ะ ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลา ประโยคสามส่วน แมวกินปลา ประโยคสามส่วน ได้ไหมคะ ทุกคนเปิดไมค์ค่ะ มาร้องเพลงด้วยกัน มา เดี๋ยว พร้อมหรือยังคะลูก พร้อมยังพร้อมแล้วทำมือโอเค
แล้วค่ะ
โอเค โอเค พร้อมไหมโอเคหน่อยเร็ว
โอเค
โอเคไหมพร้อมไหมโอเคนะโอเคนะพร้อมไหมคะ โอเคนะ พร้อมนะพร้อมนะพร้อมแล้วเราจะร้องเพลงกันแล้วนะคะ อ้าว3 4ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา
ประโยคสามส่วน
ประโยคสามส่วน ได้ใช่ไหมคะ ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหมลูก โอเค ทีนี้นะคะนักเรียนร้องเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยรู้หรือยังว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันคะ
ประธานกริยา
เรื่อง
สามส่วน
น่าสนใจ
ประธานกิริยากรรม
เดี๋ยวมาดูหน้าต่อไปกันค่ะว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร
My Minute 24 ชั่วโมงใน My Minute
เราจะเรียนกันเล่มนี้นะคะนักเรียน เล่มนี้คือเล่มภาษาพาทีซึ่งนักเรียนมีหรือยัง
ยังไม่
ยังไม่มีนะคะเดี๋ยวครูจะแจกให้ตอนเปิดเทอมนะคะ เราจะเรียนกันหน้านี้ค่ะนักเรียนใครมีของตัวเองมีของพี่เอามาเปิดดูก็ได้นะคะใครไม่มีดูกับครูนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาฝึกการอ่านประโยคนะคะนักเรียนบอกไปแล้วว่าประโยคเนี่ยประกอบไปด้วย3ส่วนใช่ไหมคะประโยคจะสมบูรณ์ก็จะต้องประกอบไปด้วย3ส่วนก็คือต้องมีประธาน มี กริยาแล้วก็มี กรรมใช่ไหมคะเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกเรื่องประโยคกันตอนเปิดเทอมนะคะตอนนี้เรามาฝึกอ่านประโยคกันก่อน พร้อมไหมคะนักเรียน อ้าวไหนใครยังไม่พร้อมยกมือ อ้าวไม่มีมีแต่คนพร้อมเห็นไหมอ่ะพร้อมหรือยังคะเรามาอ่านบรรทัดแรกพร้อมกัน เริ่มค่ะ
แม่ไก่ ออกไข่
แม่ไก่ออกไข่เห็นไหมคะแม่ไก่เป็นประธานออกไข่เป็น กริยาเห็นไหมคะก็เป็นประโยคประโยคนี้มีแค่กี่ส่วนเอง มีแค่กี่ส่วนคะ
ส่วน สองส่วนค่ะ
แม่ไก่ออกไข่ต่อไปค่ะบรรทัดที่สองอ่านพร้อมกันค่ะ น้
ำใส น้ำ
น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผา ต่อไปบรรทัดที่สามภูผา
และน้ำใสหัวเราะ
ภูผาและน้ำใสหัวเราะดังลั่นบรรทัดที่สี่ น้ำใส ป้อนน้ำแข็งกดให้ ใบโบกเดี๋ยวครูจะเรียกดีกว่า ครูจะเรียกดีกว่า ใครดี ทักษพรทักษพรอ่านประโยคสุดท้ายค่ะ
ใบ โบกชู
ทักษพรได้ยินไหมคะลูก ใบโบกชูงวงแต่ใบบัว แกว่ง หาง ใบโบกชูงวงแต่ใบบัวแกว่งหางนะคะ นักเรียนอ่านได้ไหมคะประโยคนี้ อ่านได้ไหมคะลูก ได้นะนักเรียนอ่านได้นะคะใครอ่านคล่องบ้างยกมือ อ่านคล่องไหมคะ อ่านคล่องนะนักเรียนอ่านเสร็จแล้วนักเรียนลอกฝึกอ่านประโยคนี้ลงไปในสมุดนะคะเมื่อกี้นักเรียนเขียน วันที่เรียบร้อยแล้ว นะคะ นักเรียน ลอกลงไปเลยพร้อมที่จะลอกหรือยังคะ พร้อมไหมคะคัดสวยๆนะ
ครับ
คัดสวยๆนะคะ ลงมือได้เลย
น้ำใส หน้าภูผา
เนื้อเค็ม ไป
ภูผา
21 21
ภูผาและน้ำใสหัวเราะดังลั่น ภูผา
ไม่รู้เลย
เพราะดังลั่น
เด็กหญิงนิราภูผา ทำผมแบบใด ตัวหมู
น้ำใสป้อนแข็งกดให้ใบโบก
ขณะที่เสียงเด็กผู้หญิงเรียกหาภูผาที่ไหน
น้ำ แข็ง
ไม่
กด ให้ปูให้ใบโบ
ไปใจมันเป็นอะไร จะไม่หลับ จะหลับ
พวงแต่ใบบัวส่งหาง โห
ลูกชิ้นปิ้ง ใส่ ตู้
บทนี้มีชื่อว่าอะไรคะ เย็น
เย็น
เย็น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 ทำไมถึงเย็น คิดว่าทำไมถึงเป็นเย็นเย็นคะนักเรียน
ไหลจัง
จากเนื้อเรื่องที่ผ่านมาคิดว่าทำไมถึงเป็นเย็นเย็น
เดินหายมากเป็นน้ำแข็ง
เย็นเกิดจากอะไร เย็นจากเรื่องนี้เกิดจากอะไรนะนักเรียนว่า เกิดจากน้ำแข็ง น้ำแข็ง ติ๊กตอกติ๊กตอกน้ำแข็ง น้ำแข็งกด ใช่ไหม เรามาอ่านเรื่องเรามาอ่านกันดีกว่าค่ะ บรรทัดแรกอ่านพร้อมกันค่ะ อ้าวไหนอ่านพร้อมกันณดินณดินเอามาเร็วนดินมาอ่านดีกว่าณดินอ่านให้ครูฟังหน่อยค่ะ บรรทัดแรก
โป๊กเป๊ก กรุงกริ้ง กรุงกริ้ง
โป๊กเป๊กกรุงกริ๋งกรุงกริ๋ง
น้ำแข็งอร่อยจริง
บรรทัดต่อไปเพื่อนๆอ่านพร้อมกันค่ะ น้ำแข็ง
น้ำแข็งอร่อยจริง ขอกินอีกหน่อย
น้ำแข็งอร่อยจริง ขอกินอีกหน่อย บรรทัดที่3ค่ะ
ลูกช้างชอบกินน้ำแข็งกด
ลูกช้างชอบกินน้ำแข็งกด ต่อไปบรรทัดที่4
ราดน้ำแดง
ราดน้ำแดงสีสด
ชื่น
ใจ
ใจ
น้อย
ราดน้ำแดงสีสดชื่นใจไม่น้อย
ขอ
ประโยคต่อไปบรรทัดต่อไป
ขออีกขออีกฉันชอบ
ขอ ขอ ช้างชอบ
ขออีกขออีกช้างชอบบรรทัดต่อไป
เย็นเย็นเย็นกรอบกรอบอร่อยอร่อย
เย็นกลับกรอบ อร่อย
เย็นเย็นกรอบกรอบอร่อยอร่อยนะคะ
เย็นกรอบกรอบ
ในเรื่องนี้เนี่ยเขาพูดถึงอะไรคะในอ่านคล่องร้องเล่นนี้เขาพูดถึงเกี่ยวกับอะไรคะ
เย็น เย็น น้ำแข็งกอดครับ
พูดถึงเกี่ยวกับอะไรคะนักเรียน
น้ำแข็งกอด
พูดถึงติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพูดถึงอะไรบ้างในเนี้ย
น้ำแข็งกอด
น้ำแข็งกดใครตอบเนี่ยเก่งจริงๆเลย น้ำแข็งกดน้ำแข็งกดกินแล้วเป็นไงคะน้ำแข็งกดเนี่ย
น้ำแข็งกด
มันเย็นชื่นใจใช่ไหมคะ น้ำแข็งกดเขาจะราดด้วยสีอะไรนักเรียน สีแดงบ้างสีเขียวบ้างใช่ไหมคะ ไหนใครเคยกินน้ำแข็งกดบ้างยกมือสิคะ มีใครเคยกินน้ำแข็งกดมีบ้างไหมคะ ไม่มีอ้าวไม่มีเดี๋ยวเย็นนี้ลองทำดูนะเอาน้ำแข็งมาอัดใส่ถ้วย น้ำแข็งเกล็ดๆอ่ะอัดใส่ถ้วยแล้วก็อัดให้แน่นเอาไม้เสียบเข้าไป แล้วก็ดึงออกมาราดน้ำแดงน้ำเขียวลองทำดูนะคะ รับรองเย็นชื่นใจ นักเรียนอ่านเรียบร้อยแล้วนักเรียนใครอ่านคล่องบ้างไหนให้ครูดูหน่อยซิ ไหนคิดว่าใครคิดว่าตัวเองอ่านคล่องบ้างยกมือ หนูอยู่แล้วเด็กห้องนี้อ่านคล่องทุกคนครูเชื่ออย่างนั้นนะคะนักเรียนอ่านคล่องเรียบร้อยแล้วนักเรียนจดลงไปเลยค่ะนักเรียน คัดลงไปลายมือสวยๆนะคะ นะ ถ้านักเรียนยังทำข้างบนไม่เสร็จนักเรียนเว้นบรรทัดไว้เลยค่ะ ข้างบนมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6บรรทัด6 2 12คูณเข้าไปเพราะนักเรียนเว้นบรรทัดใช่ไหมคะนักเรียนก็เว้นไว้12บรรทัด และนักเรียนก็มาขึ้นบทนี้เลยค่ะไม่ต้องเขียนอ่านคล่องร้องเล่นเขียนแค่เย็นเย็นแล้วก็คัดตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงอร่อยอร่อยเลย
เฟกเลยเอาเลย
โอเคไหมคะ
ผมทำอยู่นี่
ลงมือได้เลยค่ะ